อันนี้รถหาเห็ดเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 5 พฤษภา 2568 จ้ะ สเตก็มาเก็บเห็ดหมายเก่าหมายเดิมจ้ะ อยู่ที่วัดวายโย วัดพระธาตุวายโย จังหวัดฉะเชิงเทรา แปลงยาวเนาะจ้ะ มื้อนี้มื้อที่สองที่สเตเก็บมาจ้ะ มาชมกัน สเตเห็นอะไรจ้ะ มาลุ้นกันเลยจ้ะเด้อ นี่เห็นบ่จ้ะ ดอกม่วงๆ นี่ ทุกคนก็แม่น นี่เห็นบ่ ม่วงๆ เก็บดอกนี้ก่อนจ้า นี่จ้ะ ม่วงๆ นี่ก็แม่น สเตตัดขาบ่ทันได้เลยจ้ะ เพราะว่าไอ้สเตถ่ายคลิปมื้อหนึ่งเนาะ สเตตัดมือบ่ได้ นี่ ม่วงเลยจ้ะ โอ้ย หัวหลุดหัวหล่น นี่พี่น้องเบิ่งมา เบิ่งเชื้อมันแหม นี่ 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 มันออกอีกเด้ เบิ่งเชื้อมันแหม เออ นี่ เบิ่งดอกนี้ เชื้อน้อยเพียบเลย นี่จ้า มาเบิ่งหม่องนี้อีก มาเบิ่งหม่องนี้อีก จะให้เบิ่งบ่ทันได้เคลียร์เด้นี่ บ่ได้เคลียร์ดอก เพราะว่า เบิ่งดอกน้อยอันนี้ก่อน นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยค่ะ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่สเตนอีกดอกหนึ่งนะ อีกดอกหนึ่งนะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ สองดอก สามดอกมันตัวนี้ นี่ นี่ มันเชื่อมันยังคักเลยเด้ นี่จ้า โอ้ย หัวหลุดแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ งามๆ เลยจ้า นี่ งามๆ เลยจ้า สวยบ่จ้า เอาพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง บานเพิ่งเบิ่งพี่น้องคุณน่ะ น่ะ บานเพิ่งเบิ่งเลย นี่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกดอก อู้ หุ่นดอกม่วงนี่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย หุ่นสองสามดอกคุณน่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งดู พี่ พี่ นี่อีก นี่ก็แม่น นี่ นี่ โอ้ย นี่งามแฮงเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย พี่ก็เป็นกออยู่พี่ พี่ พี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย มา เออ สะออน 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 สะออนเนาะ แต่ว่าทันได้เคลียร์ดอก เข็มอะ เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน เดี๋ยว วางไว้ก่อน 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 ออนซอน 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 ออนซอนเด้ ออนซอน ออนซอน บานเพิ่งมึง ผู้ใดก็บ่เห็นเนาะ เบิ่ง บานที่สวยเด้อจ้า ออนซอนเด้ พี่น้อง หงายท้องไว้ หงายท้องไว้ แต่เงี้ยลูกเงี้ยเลยลูก ดอกน้อย งามเลย นี่ ปลาที่งามอีกจ้ะ ปลา นี่ งามมากจ้ะ งามมาก สวยๆ มีแต่รุ่นนี้แหละจ้ะ น้อยๆ นี่ นี่ ดอกน้อยๆ ป่ากฐินณรงค์ เบิ่งติจ้ะ เบิ่ง ดอกน้อยแฮง เนี่ย นี่จ้ะ ดอกน้อยแฮงเลยนี่ เพิ่งเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ มีแต่รุ่นนี้เลยจ้า กำลังเกิดใหม่เลยจ้า เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งนี่ มันดอกน้อยแฮง โอ้ย เคลียร์ขึ้นกับปีนท้องมาเลย กองปะ กองนั้นบ่ทันได้เก็บอยู่ มาเคลียร์ในกองนี้ก่อน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่ ดอกน้อยเพียบ แต่ว่าดอกน้อยสแตปบ่ได้เก็บดอกจ้ะ ดอกน้อยเพียบเลยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ นี่ เต็มเลยนี่ นี่ป่ากฐินณรงค์เด้อ ป่ากฐินณรงค์อยู่นิคมเกตเวย์ นี่ นี่จ้า สวยๆ เลยจ้ะ ออกไหม ออกมาเป็นพวงเลยเว้ย สวยๆ จ้ะ มาจ้า สวยๆ เลย นี่เห็นบ่ เป็นกอๆ เลยนี่ เดี๋ยวสิเปิดออกไว้ให้เบิ่งเลย เป็นกอๆ เลย มาเก็บก่อน นี่ โอ้ ดอกน้อยน้อย นี่จ้ะ สวยๆ นี่ งามมาก จุกู ทางนี้ เก็บเห็ดอยู่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ อยากไลฟ์สดให้ดูจังเลย เก็บเบิดแล้วเนาะ
เอิ้นแต่โดนเลยเว้ย
<laughs>
เอิ้นโดน
มา เก็บเลยจ้ะ เก็บเห็ดเลยจ้ะ เก็บเลยจ้ะ
มันดอกนี้
นี่ นี่จ้ะ นี่ คุณน่ะ โอ้ย นี่แหละเด้อจ้าเด้อ เห็ดเป็นสนั่นละจ้า นี่ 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 เนาะ นี่จ้า เก็บมาใหม่ๆ นะจ๊ะ ยังไม่ได้ตัดขา อย่าดราม่านะจ๊ะ เพราะว่ามาตัดข้างบนจ้า ไม่มีมือตัดจ้า ถ่ายรูป